ครับก็ขอ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรนะครับ เสียงลมมันจะเข้าหน่อยนะเพราะว่า ลมหนาวเริ่มจะมาแล้ว กลางตุลา ใกล้ๆจะปลายตุลา ท่านจะเห็นว่าข้าวนี่เขาจะเริ่ม ที่จะออกรวง นะครับ ออกรวงเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่นาของกระผม จำนวน สิบไร่สิบเอ็ดไร่ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือจากปลูกยูคาไป ท่านก็จะเห็นมันออกรวงนะครับ เป็นนาที่ หว่านแล้วแล้วก็ ปิดแต่น้ำใส่ นะครับก็คือให้มีแต่น้ำ ยาฆ่าหญ้าไม่ไม่ได้ฉีด แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ นะครับ ทำไมถึงไม่ได้พ่นยาทำไมถึงไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ มันก็มีเหตุผลของมัน เหตุผลส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าเป็นการ การกระทำที่เกษตรกรเนี่ยเคยชินนะครับ คือถ้าทำอะไรลงไปเนี่ยก็ต้องใส่ปุ๋ย นะครับ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ว คือไม่ต้องใส่ปุ๋ยมันก็ได้กินนะครับสำหรับนาข้าว ท่านเห็นข้าวบนคันนาไหม ที่มันร่วงหล่นอยู่บนคันนาแล้วมันก็เกิด เป็นรวงขึ้นมา งามกว่าอยู่ในนาอีกปุ๋ยก็ไม่มี น้ำก็ไม่มี นะครับ มันเป็นความ ความเคยชินของเกษตรกรทุกท่าน นี่อยู่คาบนคันนาที่ผมปลูกไป เขาก็ออกรวงสวยงามใหญ่ยาวเหมือนกัน ทุกท่าน ขอแต่ให้มันมีน้ำก็แล้วกัน นะครับ นาข้าว เอาแค่ดินเปียกๆเนี่ยก็พอไม่จำเป็นต้องไปเอาน้ำใส่จน ครึ่งต้นค่อนต้นเหลือแต่ยอดนะครับ เราไม่จำเป็นน้ำเยอะข้าวยิ่งมีโอกาสล้มเยอะ เพราะเขาต้องยืดตัวหนีความตาย นะครับน้ำเยอะๆเขาก็ตายนะข้าวเนี่ยน้ำท่วม เขาไม่ใช่พืชเขาไม่ใช่พืชน้ำนะครับเพียงแต่ว่าเขาอยู่ใน เขาใช้ชีวิตอยู่ในสภาพที่น้ำเยอะได้ถ้าไม่ท่วมยอดเขา นะครับ ถ้าเป็นพืชน้ำเนี่ยน้ำท่วมนาข้าวข้าวไม่ตายนะครับ เวลาน้ำท่วมเขาตายเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ใช่พืชน้ำเพียงแต่ว่าเขา อยู่ในสภาพที่น้ำเยอะได้แค่นั้นเอง เขาทน นะครับ ใส่ปุ๋ยกับไม่ใส่ปุ๋ยนี่ไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวนาปีเนี่ยเขามีฝน มีฝนมาช่วย ทุกท่าน พอมีฝนตกมา ปุ๋ยมันก็มากับเม็ดฝนนั่นแหละ ปุ๋ยตัวเอ็นตัวหน้านะ บางทีเกษตรกรไม่เข้าใจ ผมคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มไม่คุ้มค่านะ ในเรื่องใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ย อาจจะนานาปังหน้าแล้งเนี่ยใช่ ต้องเปลืองปุ๋ยหน่อย เพราะอะไรเพราะมันไม่มีฝน เราก็ต้องอาศัยอัดปุ๋ยเม็ดเคมีนี่แหละลงไป นะครับ หว่านปุ๋ยกับไม่หว่านปุ๋ยไม่ต่างกันเยอะ ทุกท่านนาปีนะ ผลผลิตก็ต่างกันแค่ไร่หนึ่งไม่เกินห้าหกถังหรอก ทุกท่าน แล้วก็ปีนี้ข้าวก็ ราคาไม่รู้จะเป็นยังไง ยิ่งได้ข่าวแว่วๆ ทางแถบอีสานเขาเกี่ยวมะลิดอ ราคาลงหวบหวบ ลงไปเกวียนละพันสองพัน ลงทุกวัน เขาเรียกว่าบ้านเราจะได้เกี่ยวนี่ ผมว่าถังละร้อยมันจะได้หรือเปล่านี่ทุกท่าน เก็บเงินซื้อปุ๋ยไปซื้อพันธุ์ยูคามาปลูกดีกว่า เนาะ อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัว ผมคิดอย่างนั้นนะผมถึงไม่ซื้อปุ๋ยมาหว่าน ผมว่ามันไร้สาระ นะครับ ผมเห็นเขาเข็นไปเป็นคันรถคันรถว่าผมเสียดาย เสียดายไปใส่ยูคาไม่ใช่อะไรหรอก ขอบคุณครับผม